นี่ ที่รองกระป๋องเบียร์สูตรใหม่ น่าใช้ได้แล้วมั้ง น่าจะกันรอยได้นิดนึงเลย นะครับสำหรับใครที่อยากทำ นี่ครับ เจาะ เจาะตัวโคมใสนะครับ ลาขึ้น นี่ ดูจากผิว อันนี้ล่างแล้วนะ ล่างแบบเอาอะไรคัดแล้วนะครับ มือ ก็ เดี๋ยวจะเอารูปไปดูท้ายคลิปครับ ก็รอยังไม่ โยกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าจะทำโครงเข็นนะครับ ตอนนี้ก็ทำ ทำแล้ว นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วตัดไปเราไปลง เว็บร้อยสิบไอเพราะว่ายังไม่ได้ถ่าย ฝนตกทุกวันเลยครับ นี่ อาจจะดูเหมือน ไม่เท่าไหร่ตอนนี้มันหยุดแล้ว แต่น้ำไม่ท่วมนะ ครับมันตกแรงอยู่นะครับนู่นดูจากตรงนู้น น้ำท่วมเราเป็ด ครับก็มาดูรถเราต่อ อันนี้ก็ เข็นได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี ขึ้นรูปให้ดูเนาะ นี่ ที่รองกระป๋องเบียร์สูตรใหม่ น่าใช้ได้แล้วมั้ง น่าจะกันรอยได้นิดนึงเลย โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวจะซื้อเพลาใหม่นะครับ เอา ต่อจาก อะไรวะ ลืม ก็นี่ครับ เป็นหน้ากากไฟใสนะครับสำหรับใครที่อยากทำ นี่ครับ เจาะ เจาะตัวโคมใสนะครับ ติดกับหน้ากากเลย เจาะให้มันทะลุ อันนี้หน้ากากเทียมครับ มัน ไม่เป็นไรครับ มันไม่แพงมากก็ เจาะไปเลยครับ อันนี้ก็ยึดสองตัวบน เจาะแค่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ผมยึดแค่สามตัวนะ สำหรับใครอยากเจาะยึดขอบให้มันแน่นกว่าเดิมก็ได้ครับ เดินมาใส่ดู นี่ครับด้านหน้า ส่วน ชิ้นหลังนะครับ อันนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากใส่กรอบใสนะครับ ก็ ถอดออกมาจากไม้เลย ครับ ถอดจากไม้แล้วก็ เอามาขันน็อตยึดได้ปกติเลยนะครับ อันนี้เราก็จะมาใส่ครับ อันนี้ตรงนี้มันจะเป็นประกับ ครับ แต่มันเป็นรอยของเดิมที่เขาตัดมานะ มันเลยเป็นอย่างนี้ ครับ ก็ใส่ไป ปกติ ก็ยึดน็อตตรงนี้ก็ได้ ถ้ามีกิ๊บมีอะไรก็ ถ้าใครอยากเบาหนุกกุ้งรัดนะครับ เอ้ยส่วนแฮนด์นะครับ แฮนด์ไม่รู้ ของรุ่นอะไรนะ มันติดมากับรถ ก็เป็นทำสีนะครับ เอ้ยเหมือนมีเนียมเลย นี่ครับประมาณนี้ ก็ถ่ายดูรอบๆคัน อันนี้แมวปอกแฮนด์มาใส่กับประกับ
สายตั้งรอบสายจอนัมเบอร์วัน ตัดคลิปเลย
อืม
ดีใจด้วยดีใจด้วยครับผม ต่างก็ยังอะไรนะ เปิดเส้นด่างกันแม่งหุ้ยหนุ่มเลย
มานี่เดี๋ยวเบาะ อันนี้ เบาะสำหรับเบาะเบาะมันเก่าแล้ว จนคราบมันขึ้นนะครับ ลาขึ้น นี่ ดูจากผิว อันนี้ล้างแล้วนะ ล้างแบบเอาไรคัดแล้วนะครับ มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบาะนะครับ นี่ นี่เบาะเดิมเรียบร้อยนะครับ สำหรับเอาไปทำก็ จะมีตัดขอบตรงนี้นะครับ นี่ตามไอ้นี่เลย ตัดขอบออกให้มันบางนะครับมันมีก็ต้องตัดด้านใน นะครับ ให้มันแนบกับถังไปนะครับ จะไม่สูง แล้วก็เปลี่ยนผ้าใหม่นะครับ ให้เบาะมันบาง เดี๋ยวมาทำคลิปอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังครับ มีเงินเหลืออยู่สามร้อย เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อน ครับ เดี๋ยวมาใส่ดูว่ามันใหญ่ อันนี้สนิมแดงที่ไม่ได้ทำสีเลย ไม่เข้าเลย อืม ทำรถ ก็ประมาณนี้ครับ มันจะใหญ่ๆหน่อย ดูครับ นี่มันจะไม่เข้านะ เมื่อต้องไปตัด แต่ขอบแต่อะไรให้มันบางนะครับ น่าจะแต่แผ่นนี้ไว้มั้ง นี่ อันนี้มันจะมีแผ่นแบบเหมือนแผ่นพลาสติกอยู่นะ ดูนี่ บอลนี้ มันไม่ใช่แบบ ไม่เป็นอันนี้แล้วค่อยเป็นไอ้ฟองน้ำนะครับ อืม ประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ นี่ ก็ เดี๋ยวจะเอารูปไปดูท้ายคลิปนะครับ ก็ล้อยังไม่ได้ขันแน่นนะครับ เดี๋ยวรอเพลารออะไรใหม่ จะได้แบบขันทีเดียว ก็ตอนนี้ก็ เขียนได้แล้วแหละ ครับ อันนี้ปอกแฮนด์ใส่มา ลองใส่จริงดิ เดี๋ยวลองเอาลงนะครับ นี่แล้วเรามาใส่ดูกันเลยครับ ว่ามันใส่ได้แล้ว ใส่ดูจริงนี่ ก็มีใส่มาไปถ่ายรูปแล้วใช่ไหม ใช่ไหมช่างจี
ฮะ
ไปถ่ายรูปมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ยังไม่ถ่าย
แต่ขี้เกียจยังไม่ได้เอาลงเลย
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย
ครับ อืม นี่ครับมันก็ใส่ได้เลยมีเอารูปไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้ขันแน่นนะครับ ก็ จะ ถ่ายอะไรต่อดีวะ ตอบ เอาใหม่เลยก็แฮนนะครับ ไม่รู้ แฮนเดิม ไม่รู้ว่ามันของอะไรแต่มันไม่มันไม่ใช่ของไอ้ ตัวแบบนี้ครับ มันอาจเป็นตัวอื่น เพราะแฮนนั้นมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นหนานะครับสำหรับใครที่ว่า แฮนหดหรือแฮนอะไรนะ มันก็เป็นติดมาโครงนะครับ ที่ซื้อมาตอนแรก ก็มีตอนนี้มีทำปลอกแฮนนะครับส่วนไฟใสนี่ก็ ยึดหน่วยกุ้งนี่ครับด้านล่าง นี่ ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตามรู
แม่งไม่สูง
ส่วนตรงไอ้นี่นะครับถ้าใครอยากใส่สายก็แค่แกะออกมานะครับ เอาไอ้ไดร์เป่าผมก็ได้เป่าขอบๆให้กาวมันละลายแล้วค่อยแกะออกมานะครับแม่ก็ซื้อใหม่เลยไม่แพงครับ สำหรับใครที่อยากใส่สายด้านหน้า นะครับก็ ตอนนี้ยังไม่มีเบรกเลยนะครับ ก็บอกเดี๋ยวก็ทำทีหลัง ก็ตอนนี้มาอัปเดตให้ดูว่ามันเหลืออะไรยังไงนะครับ นี่ก็มีเอาอันนี้ของเบียร์ ปิดไปนะครับก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวต้องหาเพลาใหม่มาก่อนครับตอนนี้เพลามันคด ก็สำหรับคลิปนี้ครับเห็นรูปเต็ม เต็มนี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่แค่นี้ครับบายจ้า
N Y Factory.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. 'Cause he ain't got nobody to listen.
I'm blue, I'm a dee, I'm a die, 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 I'm a dee, I'm a die. I'm blue, I'm a dee, I'm a die, I'm a dee, I'm a die, I'm a dee, I'm a die, I'm a dee.